บทเฝ้าเดี่ยว ซีรีส์ สี่สิบ วันในชุมชนแห่งความรัก วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับพี่น้อง หัวข้อพระคัมภีร์วันนี้สำหรับใคร่ครวญและสนทนาพูดคุยกับพระเจ้าก็คือ ฟีลิปปีบทที่สามข้อสิบเจ็ดที่กล่าวว่า พี่น้องทั้งหลายจงร่วมกันทำตามแบบอย่างของข้าพเจ้า พี่น้องครับจากพระคัมภีร์ข้อนี้ท่านอาจารย์เปาโลก็ได้กล่าวกับ พี่น้องคริสเตียน ในยุคสมัยของท่านว่าให้พวกเขาดำเนินชีวิตตามแบบอย่าง ของท่านอาจารย์เปาโลนะครับ เพราะว่าท่านเองก็ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักเมื่อท่านอาจารย์เปาโลเดินทางมาถึงเมืองหนึ่งเพื่อ บุกเบิกตั้งคริสตจักรเขาก็เริ่มต้น ด้วยการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางผู้คนที่แตกต่างทางความเชื่อ และวัฒนธรรม ตัวเขาเอง เป็นหนังสือพระคัมภีร์ที่เดินได้นะครับ สะท้อนถึงชีวิตของพระเยซูให้ผู้คนได้มองเห็น ท่านอาจารย์เปาโลก็ถ่ายทอดความจริงจากถ้อยคำพระเจ้า ด้วยการแสดงออกเป็นคำพูดและการกระทำของตัวเขานะครับ ในฟีลิปปีบทที่สี่ข้อเก้า เขาก็ได้เขียนจดหมายกลับมาหนุนใจพี่น้องว่า จงกระทำทุกสิ่งที่ได้เรียนรู้และรับไว้ ได้ยินและได้เห็นจากข้าพเจ้าแล้ว และพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงสถิตกับท่าน เห็นไหมครับพี่น้อง ท่านอาจารย์เปาโลก็ไม่เพียงแค่แนะนำให้ คริสเตียนอ่านหนังสือพระคัมภีร์แล้วก็ อธิษฐานคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นนะครับ แต่ท่านอาจารย์เปาโลแนะนำให้คริสเตียนในยุคนั้น ดูชีวิตของเขาเป็นแบบอย่างด้วย ทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าเราทุกคนต้องการที่จะมองเห็นใครบางคนเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้อง มีพี่น้องคริสเตียนหลายคนคิดผิดว่าถ้าเขาแค่เข้าเฝ้าพระเจ้าตามลำพัง อ่านพระคัมภีร์แล้วก็ อธิษฐานคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เติบโตในความสัมพันธ์กับพระเจ้า แต่ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นเลยนะครับ เราทุกคนจำเป็นที่จะต้องมีพี่น้องผู้เชื่อคนอื่นช่วยให้เราเติบโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณด้วยนะครับ การที่คุณจะเป็นคริสเตียนที่เติบโตเข้มแข็ง มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งครบบริบูรณ์ ทั้งด้านฝ่ายโลกและฝ่ายวิญญาณ จนชีวิตคุณเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ชาวโลกมากมายได้นั้น คุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างเป็นส่วนตัวทุกวัน ด้วยการเฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระองค์ซึ่ง ละเลยเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันไม่เพียงเท่านั้น คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ผ่านผู้เชื่อคนอื่นที่เติบโตมากกว่าคุณด้วย และคุณก็จะได้พบเห็นคนเช่นนี้ได้ ไม่ใช่ไปค้นหาในที่ทำงานของคุณ หรือในเธคในผับนะครับ แต่คุณจะได้พบเจอคนที่จะเป็นต้นแบบในชุมชนแห่งความรักเท่านั้น เมื่อใดที่คุณคบหาสมาคมกับพี่น้องคริสเตียนท่านใด คุณก็ควรจะสังเกตดูว่าเขามีความเชื่อ มีความรักและมีความหวังใจในพระเจ้าที่ถูกต้องหรือเปล่า มีมากหรือมีน้อยเพียงใด ถ้าเขามีความเชื่อและมีความรักในพระเจ้าน้อย มักจะเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและเห็นแก่ตัว คุณก็อย่าไปเลียนแบบเขา ขณะเดียวกันก็อย่าไปตำหนิติเตียนตัดสินพิพากษาเขาด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณพบเจอคนที่มีความเชื่อมีความรักของพระเจ้ามาก เขาเต็มเปี่ยมด้วยความศรัทธาเข้มแข็งมั่นคงในพระเจ้า เต็มล้นด้วยความรักที่ปราศจากเงื่อนไขของพระเจ้า และเขามีความกระตือรือร้น มีความหวังใจในพระเจ้าอยู่เสมอ มีความชื่นชมยินดีและมีสันติสุขได้ในทุกสถานการณ์ ถ้าเขารู้วิธีเข้าสนิทกับพระเจ้าอย่างถูกต้อง และทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ใช่เป็นคนเคร่งศาสนานะครับ นั่นแหละก็คือคนต้นแบบที่คุณสามารถที่จะดูชีวิตเขาเป็นแบบอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับ พี่น้องที่รักในเวลานี้เราไม่ได้มีพระเยซูและอาจารย์เปาโลให้เห็นเป็นแบบอย่าง ดังนั้นเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ผมขอแนะนำให้คุณหยุดนิ่งชั่วครู่ พิจารณาดูว่าในชีวิตประจำวันของคุณ คุณสามารถที่จะมองเห็นชีวิตของใครที่จะเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบของการเป็นคริสเตียนที่ดีให้แก่คุณหรือเปล่า ถ้าคุณได้พบเจอได้มีคนต้นแบบของคุณแล้ว ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่ถ้ายังไม่เจอใครที่คุณจะมองเห็นเป็นต้นแบบชีวิตคริสเตียนของคุณ ผมก็ขอหนุนใจให้คุณอธิษฐานตอนนี้เลยว่า พระเจ้าที่รักขอทรงโปรดชักนำให้ลูกได้พบเจอ คนที่จะเป็นต้นแบบการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้องให้แก่ลูกด้วย เพื่อลูกจะมีแบบอย่างในการพัฒนาความสัมพันธ์กับพระองค์ และดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระองค์ ลูกจะได้เติบโตฝ่ายวิญญาณได้อย่างเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ อธิษฐานด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พี่น้องครับ ในยุคในยุคดิจิตอล ยุค เอ ไอ และโรบอทในขณะนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยสังคมทุนนิยมนะครับ มันก็จะมีผู้คนที่เคร่งเครียดและเห็นแก่ตัวกันมากมาย มากขึ้นเรื่อยๆ และเราต้องการที่จะเห็นคนที่จะแสดงออกถึงวิธีรักสามีหรือภรรยาที่จะทำให้ชีวิตสมรสยืนยาว เราต้องการเห็นคนที่มีความสัมพันธ์กับลูกๆดีเยี่ยม เราต้องการเห็นคนที่มีวิธีทำงานทำธุรกิจ ที่เที่ยงธรรม และเป็นพรให้แก่ผู้อื่น เราต้องการเห็นคนที่มีวิธีติดตามพระเจ้าและมีชีวิตเจริญรุ่งเรือง ครบบริบูรณ์ทุกด้าน จริงไหมครับ เราต้องการเห็นคนแบบนี้ ไม่เพียงเท่านั้น เรา ต้องการ คนที่จะเป็นแบบอย่าง ในการเติบโตฝ่ายวิญญาณ ในฐานะเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็นพี่ปรึกที่ปรึกษาของเราด้วยนะครับ พี่เลี้ยงหรือที่ปรึกษาเป็นคนที่เขาติดตามพระเจ้ามายาวนานกว่าเรา สามารถที่จะแบ่งปันประสบการณ์ ชีวิตกับพระเจ้าให้แก่เรา ได้ ผมเองก็มีพี่เลี้ยงและมีที่ปรึกษา หลายคนนะครับ และแต่ละคนนั้นพระเจ้าก็ส่งมาเติมเต็มให้ผมได้เห็นแบบอย่างดีๆบางด้านในชีวิตของเขา ผมพบว่ามันเป็นการยากนะครับในยุคนี้ที่คุณจะ ได้พบเจอบุคคลต้นแบบที่เพอร์เฟกต์ทุกด้านคล้ายๆอาจารย์เปาโลหรือพระเยซู ซึ่งจะได้มาเป็นพี่เลี้ยงของคุณ ดังนั้น คุณก็สามารถที่จะเรียนรู้จาก หลายๆคนที่เติบโตมากกว่าคุณนะครับ เพื่อคุณจะได้เข้าใจชีวิตได้มากขึ้นในหลายแง่หลายมุม คือว่าบางคนก็มีชีวิตที่ดีในด้านธุรกิจการงาน นะครับ พระเจ้าอวยพรเขาในด้านนั้น แต่ในบางด้านเขาอาจจะยังไม่ ไปถึงจุดที่น่าจะเป็นแบบอย่าง แล้วก็บางคนก็มีครอบครัวผาสุก มีครอบครัวที่ อบอุ่นรักใคร่น่าเอาเป็นแบบอย่าง บางคนก็รับใช้พระเจ้าได้อย่างมีพลัง เห็นไหมครับพี่น้อง คือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะ เพอร์เฟกต์ไปซะทุกเรื่องนะครับ แต่ยังไงก็ตามคุณสามารถที่จะเลือกที่จะเลียนแบบชีวิตเขาในด้านใดด้านหนึ่ง ที่เป็นส่วนดีๆของเขาได้ แล้วเลือกที่จะไม่ไปเอาแบบอย่างด้านที่ไม่ดีของเขา ซึ่ง มันก็จะเป็นผลทำให้คุณสามารถที่จะ คบหาสมาคมกับเขาได้อย่างสบายใจ โดยไม่ไปมัว จ้องจับผิดในตำหนิใน สิ่งที่ไม่ดีของเขานะครับ พี่น้องครับ ถ้าคุณยังไม่มีพี่เลี้ยงหรือที่ปรึกษาเลย สักคน ผมขอแนะนำให้คุณใช้เวลาเฝ้าเดี่ยววันนี้อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าและ ขอแนะนำให้คุณขอบคุณพระองค์ล่วงหน้าด้วยความเชื่อเลยนะครับ เชื่อว่าพระเจ้าจะส่งมาให้คุณแน่ๆตามที่คุณได้อธิษฐานทูลขอ คุณขอบคุณพระองค์ไปเรื่อยๆทุกๆวัน เดี๋ยวคุณก็จะได้พี่เลี้ยงหรือที่ปรึกษาดีๆโดยไม่รู้ตัวนะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งถ้าคุณเป็นผู้เชื่อใหม่ หรือเป็นคริสเตียนนานแล้ว แต่ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองเติบโตเติบโตเท่าที่ควร และถ้าคุณได้เห็นบางด้านดีๆของผมจากการที่คุณได้ติดตามรับฟังคลิปแบ่งปันประสบการณ์ในพระเจ้าของผม และถ้าคุณอยากให้ผมช่วยเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็นที่ปรึกษา ก็ยินดีครับ ผมเป็นนักธุรกิจคริสเตียน ที่รับใช้พระเจ้าแบบฆราวาสมาหลายสิบปี ผมอาจจะยังไม่เพอร์เฟกต์ในทุกๆด้าน แต่ก็คงพอจะมีบางด้าน ที่พอจะให้คำแนะนำปรึกษากับคุณได้นะครับ ผมอาจจะไม่สามารถแนะนำคุณได้ดีทุกเรื่องทุกแง่มุมของชีวิตคริสเตียน แต่อย่างน้อยเราก็จะได้เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องในพระคริสต์กัน และผมก็จะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างดีๆจากคุณด้วยเช่นกันนะครับ พี่น้องครับผมประทับใจถ้อยคำสร้างแรงบันดาลใจประโยคหนึ่ง และผมก็เอามาเตือนตัวเองเสมอคือ ถ้อยคำที่ว่า คนฉลาดเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง แต่คนฉลาดกว่า เขาจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นเสมอ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ